สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ มวยไทย1ท่า1นาที หมัดโขก หมัดโขก คือการเหวี่ยงหมัดหลังของเราขึ้นบนแล้วเหวี่ยงลงล่างอย่างแรง ให้สันหมัดปะทะไปยังศีรษะ ท้ายทอย หลัง ใบหน้า ขมับ หรือปลายคางของคู่ชก ใช้ในจังหวะที่คู่ชกไม่ระวังตัว เสียเปรียบ หรือปิดป้องไม่รัดกุม การเหวี่ยงไหล่และแขน บวกกับแรงดึงดูดของโลกในจังหวะที่สันหมัดคว่ำลงทำให้หมัดโขกมีแรงปะทะสูง และอันตรายมากหากปะทะกับเป้าหมายอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะบริเวณกะโหลกศีรษะจะทำให้คู่ชกมึนงงหรือได้รับบาดเจ็บร้ายแรง ติดตามชมมวยไทย1ท่า1นาที ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์